ครับกลับเข้ามาใหม่นะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้กำลังเครื่องร้อนเลยนะครับแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องระบบคอมพิวเตอร์นิดหนึ่งนะครับมันไม่ก็ไม่นิดนะฮะท่านที่มันจะต้องคุยกันต่อได้นี่มันมีปัญหาก็ทีมงานก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการแก้ไขนะครับเอากลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับกลับเข้ามาตามกันมานะครับเดี๋ยวเหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับพอได้เรื่องสองเรื่องนะครับ เชิญเข้ามาเลยนะครับเข้ามาครับพี่ชัดชัยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูเรื่องอื่นๆกันต่อนะครับอันนี้เราเปิดคลิปกันได้หรือยัง เมื่อกี้นี่ค้างกันไว้พอดีบอกว่าไปเจอคลิปหนึ่งนะครับล้อเลียนคุณมาลีโสเจียตานะครับโฆษกคนดังของกัมพูชานะที่คนไทยเราเนี่ยแหมเห็นหน้าเห็นตาทีไรเนี่ยนะอยากจะเอาอะไรเฟี้ยงทีวีถ้าไม่เสียดายสตางค์นะครับที่ต้องไปซื้อทีวีใหม่นะครับไปดูน้องนักเรียนคนหนึ่งครับอันนี้เอามาจากเพจเตี้ยเขยอีสานบ้านนานะครับเขา เรียนเสียงมาลีโสเจียตานี่แหมถ้าว่าฟังแต่เสียงนี่อาจจะคิดว่าตัวจริงมาแถลงเองเลยนะครับไปติดตามกันครับ
จากการที่ฝ่ายไทยนะคะพาทูตแล้วก็องค์กรนานาชาติหลายชาติเลยนะคะ ลงไปที่ภูมะเขือแล้วก็ผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อที่จะไปพา
โครงการแรกก็คือโครงการสร้างขวัญและกำลังใจ
ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า ทางกองทัพเขมรก็ส่งคนคุยไปรักแท้ที่เสียมก็ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมไม่มีน้ำใจ ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า ทางกองทัพเขมรก็ส่งคนคุยไปรักแท้ที่เสียมก็ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมไม่มีน้ำใจ
เป็นไงบ้างครับนะเก่งมากเลยนะพวกเสียมไม่มีน้ำใจเลยพูดเหมือนมาลีเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นน้องนักเรียนเองนะฮะโอ้เก่งคือนี่แสดงว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆเราก็สนใจข่าวสารนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข่าวสารปัญหาไทยกัมพูชาที่เรามีความขัดแย้งมีการสู้รบกันเนี่ยนะเด็กๆบ้านเราก็ติดตามข่าวถ้าไม่ติดตามข่าวเนี่ยก็คงจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับที่คนไทยเราตื่นตัวแล้วก็กระแสความรักชาติเนี่ยมันมี เพิ่มเติมสูงขึ้นมากนะครับสูงจนกระทั่งว่า นักการเมืองบางกลุ่มเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยสบายใจ จริงๆแล้วมันควรจะดีใจด้วยซ้ำไปนะครับที่โอ้เราเห็นเวลาเราเห็นแม่ทัพภาค2เนี่ยนะฮะหรือทหารขั้นไหนเนี่ยไปพูดให้นักเรียนนักศึกษาฟังแล้วคนสนใจฟังกันเต็มห้องประชุมสอบถามด้วยความสนใจนะอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็แสดงเกี่ยวกับคนไทยเรามีความหวงแหนแผ่นดินเกิดรักชาติรักบ้านรักเมืองก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ปรากฏว่านักการเมืองบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่พอใจนะไม่สบายใจเขากลัวว่าเดี๋ยวพอ สถานการณ์มันยืดเยื้อไปคะแนนนิยมของทหารจะพุ่งยิ่งขึ้นแล้วคะแนนนิยมของพรรคการเมืองที่โจมตีทหารจะลดลงลดลงลดลง มันจึงมีประโยคที่ว่า มีคนบางกลุ่มอยากให้สงครามยืดเยื้อเพราะจะได้อะไรนะครับรักษาความเป็นฮีโร่ของตัวเองต่อไป นะ ประโยคนี้แหละนะครับที่คุณช่อพูดออกมาแล้วคนก็ออกมาโต้แกเยอะแยะเลย พูดถึงการอภิปรายงบประมาณซึ่งก็ปิดไปแล้วแหละนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 แต่มันมีประเด็นที่เป็นควันหลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอภิปรายของสสพรรคประชาชน นะครับ คือมาครบเลยนะครับสสพรรคประชาชนเนี่ยหนึ่งอภิปรายไปพาดพิงเกี่ยวข้องกับสถาบันศาสนาเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรต่างๆแน่นอนครับการอภิปรายว่างบประมาณนั้นใช้เยอะไปใช้น้อยไป อภิปรายได้ครับ แต่มันมีประโยคบางประโยคบางคำพูดแล้วก็ท่วงทำนอง ของสสพรรคประชาชนเนี่ยที่อย่าว่าแต่พระสงฆ์องค์เจ้าฟังแล้วจะไม่สบายใจเลยครับ บรรดาชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธนะครับศาสนิก อื่นเนี่ยเขาฟังแล้วเขาก็แบบไม่สบายใจว่าพูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณเป็นผู้แทนราษฎร นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะให้ไปฟังคลิปนี้สั้นๆเป็นการอภิปรายของนายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจสสพรรคประชาชนเขต8นนทบุรีนะครับอภิปรายตัดงบเรื่องของโครงการพาพระสงฆ์ไปกราบสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียและเนปาลนะครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งในการอภิปรายที่ต้องบอกว่า พระสงฆ์องค์เจ้าเองเนี่ยก็ฟังแล้วก็ไม่สบายใจอย่างที่ผมบอกนะ ไปฟังดีกว่าว่าเขาพูดประโยคนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
โครงการแรกก็คือโครงการสร้างขวัญและกำลังใจ บุคลากรเผยแผ่งบ5 ล้านบาท ทำไมครับพระสงฆ์มันจะต้องมีทั้งขวัญและกำลังใจในการทำงานนี่แหละครับ ผมก็งงนะครับแล้วบอกว่าเพื่อเดินทางไปสักการะสังเวชนีสถานในประเทศอินเดียและเนปาลก็คือไปสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานนะครับซึ่งเป็นการใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผู้ได้ประโยชน์ ไปทั้งหมด100รูปตกรูปละ 50,000 บาท ไปทำอะไรครับท่านประธานเดี๋ยวขอดูสไลด์ต่อไปนะครับ ขออีกครับ ไปกราบครับท่านประธาน ท่านอยู่ประเทศไทยท่านให้คนอื่นเขากราบไหว้พอท่านไปประเทศอื่นท่านกลับไปกราบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในของหลักการของศาสนาพุทธนะครับ แต่พอกลับมาแล้วผมกลับมาดูรายงานที่ ของกรรมาธิการนะครับก็ไม่ได้มีแผนต่อยอดหรือพัฒนาศักยภาพอะไรเลยหลังจากกลับมานะครับเมื่อเทียบกับงบประมาณที่ท่านใช้จ่ายไป ผมดูแล้วก็ไม่ตอบโจทย์นะครับในภารกิจของสำนักพุทธนะครับสำนักพุทธมีหน้าที่เผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศและดูแลประชาชนให้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนนะครับ แล้วก็ไม่มีหลักฐานใดๆเลยที่ ดูว่ากลับมาแล้วนะครับมาทำให้ศาสนาหรือการเผ
ครับคืออย่างที่บอกนะครับคือถ้าจะอภิปรายว่าโอเคโครงการนี้ใช้งบประมาณมากไปน้อยไปมีเหตุผลไม่สมเหตุสมผลนะจะอภิปรายงบของสำนักพุทธยังไงเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกผมคิดว่าประชาชนเข้าใจได้ถ้าเอาเหตุเอาผลมาคุยกันแต่ว่า เขาถึงบอกนะครับว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลแล้วมันไม่ใช่แค่ส่อภาษาอย่างเดียวคุณผู้ชมมันส่อถึงกระมวลสันดานความคิดวิธีคิดรวมถึงอาจจะรวมถึงว่าไอ้คนพวกนี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาคุยเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องศาสนาว่าอย่างไรหรือเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาคุยเรื่องเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินสถาบันกษัตริย์ ในอารมณ์ความรู้สึกแบบไหน วันพอเขาอภิปรายแบบนี้เนี่ยนะครับเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจ มีพระ หลายรูปเลยทีเดียวนะครับพระราชาคณะพระสมเด็จต่างๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์การอภิปรายของนายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจอย่างมากมายเลยทีเดียวจนกระทั่งว่าทนไม่ไหวครับเจ้าตัวเมื่อวานนี้ได้ออกมา ชี้แจงนะบอกว่าขอแสดงความเสียใจและขอโทษต่อพุทธศาสนิกชนและสังคม ต่อถ้อยคำที่ใช้ในระหว่างการอภิปรายซึ่งทำให้หลายท่านเนี่ยขุ่นเคืองและรู้สึกว่า
แผ่ศาสนาดีขึ้นแต่
กระทบกระเทือนศรัทธาและความเคารพต่อสังเวชนียสถานโดยเฉพาะมหาโพธิมณฑลสถาน เขาก็ขอชี้แจงว่าเจตนาของการอภิปรายไม่ใช่เพื่อการดูหมิ่นหรือทำร้ายความเชื่อของผู้ใดแต่เป็นการหยิบยกประเด็นการพิจารณางบประมาณ ซึ่งหน่วยรับงบประมาณพึงอธิบายเป้าประสงค์หรือผลสัมฤทธิ์การใช้จ่ายในเชิงความคุ้มค่า นะก็ว่ากันไปและประโยคสำคัญคือเขาบอกว่าถ้อยคำที่บอกว่ากราบอะไรก็ไม่รู้ เป็นความประมาทพลั้งพลาด แม้ว่าข้าพเจ้าต้องการให้ผู้ฟังพิจารณาถึงการแก้ไข ปัญหาด้านโครงสร้างรวมถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ผ่านมาแต่การเลือกใช้ถ้อยคำดังกล่าวเป็นการลืมเลือนความเคารพที่ข้าพเจ้าควรมีในฐานะผู้แทนราษฎร ต่อความเชื่อและสิ่งมีคุณค่าทางจิตใจของผู้คนและกราบขออภัยมาณที่นี้ขอน้อมรับข้อวิจารณ์และใช้ความรอบคอบในการอภิปรายครั้งต่อไปให้มากขึ้นนะนายนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจสสนนทบุรีเขต8พรรคประชาชนนะขอโทษอีกแล้วครับ ทีเนี้ย ถ้าเราดูการอภิปราย2วันของพรรคประชาชนนะอภิปราย3วันอภิปรายงบประมาณปี69เนี่ย มีคนสรุปให้ฟังแบบครบถ้วนเลยสั้นๆเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงประเด็นเลยครับ Facebook ของคุณวิทยวัฒน์โคซี่ตันสุหัส นะ @5 นะเขาสรุปการอภิปรายของพรรคส้มในสภาครั้งล่าสุดนะจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้มีกรณีไอ้ยางไส้ไก่นะเอามาล้อเลียนไอ้ที่ทหารเอาไว้ห้ามเลือด นะ เอามาล้อเลียนคนก็ด่ากันทั้งเมืองแล้ว นะครับ และก็มีอีกหลายเรื่องคุณวิทยวัฒน์เนี่ยสรุปไว้ใน Facebook ตัวเองในโพสต์นี้ไม่กี่บรรทัดแต่ว่าเห็นภาพครบเลย สรุปสั้นๆการอภิปรายในสภาของสสพรรคส้มครั้งล่าสุด เสียดสีอุปกรณ์ทางการทหารที่กำลังปกป้องชาติ เสียดสีพระที่ธุดงค์ไปสักการะบูชาสถานที่สำคัญทางศาสนา เสียดสีและจะให้ยกเลิกโครงการหลวงกับเครื่องราชขององค์พระมหากษัตริย์ คุณวิทยวัฒน์ก็เลยสรุปเลยครับว่าเป็นอันครบ3สถาบันหลักของประเทศไทยพอดี สาวกก็คงชื่นชมกันไปแต่สำหรับผมไม่มีทางจะเลือกพรรคนี้ คือครบเลยมันด้อยค่าครบถ้วน3สถาบันเลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แม้ว่าจะออกมาขอโทษขอโพยบอกว่าเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการนะ ใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมประมาทพลาดพลั้ง แต่คนนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่สามารถหลุดคำพูดเหล่านี้มาได้ถ้าในใจมันไม่ได้คิด มันไม่สามารถหลุดคำพูดเหล่านี้มาได้ถ้าในสังคมของที่เขาอยู่เนี่ยไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะฮะ นี่คือสสพรรคประชาชนนะด้อยค่าครบถ้วนเลยชาตินะศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในความขลุกขลักเรื่องเทคนิคนะครับเราขาดตอนกันไปช่วงหนึ่งนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วรายการต่อไปก็จะสามารถแพร่ภาพกันได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวลงไลฟ์กันก่อนนะเดี๋ยวรายการต่อไปวันนี้วันจันทร์นะครับพบกับดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับในรายการดร.มัลลิกาโชว์มาพร้อมกับอาจารย์ปูนะครับเดี๋ยวจะได้พบกันครับตอนนี้ลงไลฟ์ก่อนครับสวัสดีครับ